สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวพามาชมนะครับน้องสต็อกของเรากำลังนะครับจัดเตรียมเวอร์แพนนะครับติดช้อนให้เรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้งานสำหรับลูกค้าของเรานะครับเวอร์แพนนะครับกรดอะมิโนตอนนี้นะครับน้องธิดารัตน์น้องสต็อกเรากำลังมัดนะครับแยกเป็นเซตนะครับมัดแบบนี้นะครับมัดละห้าซองแบบนี้นะครับมัดละห้าซองเดี๋ยวนับตามจำนวนนะครับแล้วก็ต้องใส่ลังนะครับส่งให้ลูกค้าบอกเลยว่าตอนนี้ ชุดคู่หูนะครับเวอร์แพนนะครับนี่นะครับเวอร์แพนก็คือเป็นซองตัวนี้นะครับกับไคโตซานนะครับยอดขายปังมากๆนะครับออเดอร์เข้ามารัวๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าชุดคู่หูเวอร์แพนและก็ไคโตซานนะครับใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับพืชเศรษฐกิจนะครับไม้ยืนต้นได้หมดเลยนะครับหนึ่งขวดหนึ่งซองนะครับต่อน้ำพันลิตรนะครับหนึ่งขวดหนึ่งซองนะครับต่อน้ำพันลิตรใช้กับพืชเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นนาข้าวยางพาราต้นปาล์มทุเรียนนะครับลำไยได้หมดเลยนะครับ หนึ่งขวดหนึ่งซองน้ำพันลิตรนะครับสำหรับพืชเศรษฐกิจ และถ้าเราใช้กับพืชผักสวนครัวหรือผักใบบางผักกินใบนะครับหนึ่งขวดหนึ่งซองนะครับน้ำ สองพัน ลิตรนะครับฉีดพ่นแบบเป็นละอองนะครับปรับให้เป็นละอองไปเลยครับเหมาะสำหรับพืชผักกินใบนะครับพืชใบบางต่างๆใช้ได้เลยนะครับ สองตัวนี้เป็นกรดอะมิโนนะครับเป็นเป็นออร์แกนิกนะอ่าเจ้าตัวนี้เป็นกรดอะมิโนส่วนเจ้าตัวนี้เป็นไคโตซานสูตรโอลิโกเมอร์นะครับเพราะฉะนั้นสองตัวนี้เป็นอินทรีย์นะครับเป็นชีวภาพแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีสารพิษเจือปนแน่นอนนะครับใช้ได้กับพืชทุกชนิด ขึ้นอยู่กับเรานะครับอัตราการใช้ว่าเราจะฉีดแบบเจ็ดวันครั้งสิบวันครั้งหรือสิบห้าวันครั้งนะครับเพราะฉะนั้นอัตราส่วนนะครับพืชผักสวนครัวผักใบบางนะครับหนึ่งขวดหนึ่งซองน้ำ สองพัน ลิตรพืชเศรษฐกิจนาข้าวยางพาราต้นปาล์มหนึ่งขวดหนึ่งซองต่อน้ำพันลิตรนะครับนี่นะครับเวอร์แพนนะครับกรดอะมิโนสำหรับพืชนะครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรนะครับเกษตรกรไทยยั่งยืนนะครับก็คือชุดคู่หูเวอร์แพนไคโตซานบอกเลยว่าตอนนี้ ยอดปังมากนะครับตรงนี้ก็อีกหลายพันชุดนะครับที่ต้องส่งอยู่นะครับอ่านี่นะครับน้องก็ต้องแพ็คแบบนี้นะครับแล้วก็ช่วยกันแยกนะครับทางนี้ก็น้องดุ๊กนะครับกำลัง จัดจัดนับนับนะครับเดี๋ยวต้องแพ็คส่งคู่กันแบบนี้นะครับนี่ครับลังไคโตซานนะครับพร้อมส่งมากนะครับ ออเดอร์นี้นะครับล็อตนี้เข้ามาเท่าไหร่ครับน้องรัฐครับ หมื่นสามพัน ชุดนะครับบอกเลยว่า หมื่นสามพัน ชุดไปเกือบหมดแล้วนะครับเหลืออยู่ตรงนี้ไม่กี่พันชุดแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวก็หมดแล้วใครนะครับสนใจสั่งซื้อไปใช้กับพืชที่ตัวเองปลูกอยู่ไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับคู่หูเวอร์แพนไคโตซานคู่นี้ช่วยท่านได้แน่นอนสนใจสั่งซื้อติดต่อสอบถามยังแหล่งข้อมูลที่ท่านรับชมอยู่ณตอนนี้ใครสนใจอยากจะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายหรืออยากจะเข้ามาจอยธุรกิจกับเรานะครับก็ติดต่อสอบถามยังแหล่งข้อมูลที่ท่านรับชมได้เลยนะครับเงื่อนไขเป็นอย่างไรการสั่งซื้อนะครับเก็บเงินปลายทางต้นทางอย่างไรนะครับคู่หูเวอร์แพนไคโตซานติดต่อสอบถามยังแหล่งข้อมูลที่ท่านรับชมอยู่ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ